สวัสดีครับอีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งแล้วกันครับเป็นการพูดคุยกันล่วงหน้าเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้ on น่าจะเป็นวันอังคารมันเป็น UEFA Champions League มันกลับมา kick off กันแล้วนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งก็มีอะไรน่าดูเยอะเลยนะครับแล้วก็ยังมี บอลไทยด้วยที่จะกลับมาเตะกันก่อนสงกรานต์หรือว่าหลังสงกรานต์ก็มาพูดถึงกันแต่วันนี้ขอโฟกัสที่ UEFA Champions League ก่อนนะครับก็ฝากและฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับวันนี้มี อาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็ยังมี เรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คือมันเป็นบิ๊กแมตช์หมดแล้วครับในรอบนี้ เส้นทางการลุ้นแชมป์มันเห็นชัดเจนแล้วว่าแต่ละทีมต้องวางแผนการเล่นอย่างไรเพื่อจะเข้าสู่รอบชิงเพราะว่ามันเห็นถึงรอบรองไปแล้วอ่ะก็น่าจะได้ตื่นเต้นหน่อยนะครับก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากและฝากแชร์เหมือนเดิมนะครับ อยากให้โฟกัสที่คู่อาร์เซนอลกับทางบาเยิร์นมิวนิกเพราะว่าตอนนี้คือทั้ง2ทีมเนี่ย เหลือให้ลุ้นแชมป์กันหลักๆที่โอกาสเปิดกว้างก็คือรายการนี้แหละนะครับอาร์เซนอลโอเคในลีกอยู่ในเส้นทางที่ได้เปรียบสุดเลยเพราะว่าฟอร์มคงเส้นคงวาที่สุดนะครับแล้วก็ทุกอย่างเป็นต่ออยู่คือนำซิตี้อะเนาะแล้วก็กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีผลต่างประตูได้เสียที่มากกว่าแถมลิเวอร์พูลดันไป เสมอด้วยนะครับก็เสมอกับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเนี่ยตอนนี้อาร์เซนอลติดลมบนและโอกาสทองพันช่างลอยมาแล้วดังนั้นเนี่ยใน UEFA Champions League ก็แอบหวังเหมือนกันนะครับแต่มันมีกิมมิคคือว่าจะต้องเจอแฮร์รี่เคนซึ่งแฮร์รี่เคนเนี่ยก็ทราบเป็นอย่างดีว่าถ้าเกิดบาเยิร์นในเกมหน้านี้ เรารู้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซนเขาชนะ แวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยเขาได้แชมป์เลยก็แทบจะเป็นโอกาสทองที่มันโอกาสน้อยมากเลยครับที่แฮร์รี่เคนจะได้สัมผัสแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมาโฟกัสกับเกมนี้แถมมาเจอกับทีมที่เป็นคู่รักคู่แค้นด้วยตัวแทนจากสเปอร์ต้องเจออาร์เซนอลน่ะมันเป็นเกมที่เป็น อภิมหาโคตรมันแน่นอนแถมต้องมาเยือนก่อนด้วยมาเตะที่เอมิเรตส์ด้วยนะครับหลายสิ่งว่ะคือโอเคในเวอร์ชันของสเปอร์เนี่ยตัวเคนเนี่ยก็ยิงประตูใส่อาร์เซนอลได้ที่นี่บ้างนะครับ แต่หลักๆได้พออยู่บาเยิร์นเนี่ยไม่รู้ว่าออกหน้าไหนทั้งที่นำก่อน 2-0 นั้นก็กล้าแพ้อาร์เดนฮามได้ก็คงจะเป็นอะไรที่มันเฮ้ยมันน่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็มีกิมมิคหลักๆ2ข้อในเกมนี้ครับของคู่อาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกข้อแรกคือแฮร์รี่เคนครับแฮร์รี่เคนจะเล่นออกขนาดไหนเพื่อนจะป้อนดีเบอร์ไหนแซดนาบรีหรือว่าจะเป็นคนอื่นจะจ่ายบอลได้ perfect เบอร์ไหนก็ต้องลุ้นกันต่อไปก็หวังว่าเคนนั้นจะยังคงอยู่ในเส้นทางแม้ว่าแฟนๆในเมืองไทยก็อาจจะเชียร์ให้อาร์เซนอลเข้ารอบมากกว่านะครับ ข้อแรกผ่านไปเนาะแบบสั้นๆเลยเคนยิงในลีกไป30กว่าลูกแล้วว่าแต่ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเคยเข้า ชิงแล้วก็ได้รองแชมป์ปีนี้จะ พระรองอีกไหมคงเศร้าน่าดูนะครับข้อแรกผ่านไปข้อที่2กิมมิกนี้อยู่ที่อาร์เซนอลครับ อาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้านะครับอาร์เตต้าอยากเป็นโค้ช ระดับโลกไม่ต่างกับตัว เป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องได้แชมป์รายการใหญ่ในยุโรปนะครับซึ่งก็เป็นรายการนั่นแหละนะครับซึ่งก็ ดูแล้วโอกาสเป็นไปได้ก็มีนะแม้ว่าเส้นทางจะเป็นเชี่ยวกรากหน่อยแต่ผมว่าก็ถ้าทำได้ถ้าเกิดผ่านเกมนี้ได้ถ้าผ่านบาเยิร์นได้แทบจะไม่มีอะไรเสียแล้วใส่เต็มแล้วแน่นอนแล้วนะครับก็อาร์เซนอลนะครับตอนนี้ผู้เล่นกลับมาสมบูรณ์กันหมดแล้วด้วยมิเกลอาร์เตต้ามีผู้เล่นให้เลือกเยอะนะครับเกมรุกก็กลับมากันหมดมีให้เลือกทุกอย่างจะทอสซาลงก่อนก็ได้จะเป็นกาเบรียลเคซุสก็ดีหรือว่าริมเส้นก็ได้บูกาโยซาก้ากลับมาเร่งฟอร์มเพราะว่าเขาจะไปกับทีมชาติอังกฤษด้วยก็ดังนั้นเนี่ยเขาจำเป็นต้องเร่งฟอร์มมันก็มีความเฟี้ยวอยู่นะครับกับทางด้านของ มิเกลอาร์เตต้าที่มี choice ให้เลือกเยอะนะครับก็คงจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับดูแล้วคู่นี้อาร์เซนอลมีภาษีดีกว่านิดหน่อยแถมไม่ต้องห่วง away goal ด้วยนะครับก็จัดไปโดนยิงบ้างนิดหน่อยแต่ยิงมากกว่าก็ happy กว่านะครับประมาณนี้นะครับข้อแรกผ่านไปมาดูที่ หนึ่งคู่บ้านนะครับก็แถมนิดนึงกับเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมล่าสุดซิตี้ ก็ เดือดหน่อยนะครับได้เควินเดอบรอยยิง2ลูกในเกมเจอคริสตัลพาเลสนะครับดังนั้นเนี่ย มันก็ดูจะเรียกความมั่นใจได้บ้างแต่กลับกันนะครับมันดูจะตึงๆแล้วเรามาเจอทีมคู่รักคู่แค้นในเกมก่อนในปีก่อนด้วย ผมแอบมองว่าซิตี้จะกดดันตัวเองนะครับแล้วในลีกยังไม่แน่นอน ในลีกคัพก็ตกไม่ได้แชมป์ไปแล้ว FA คัพก็ นะครับดังนั้นเนี่ย มัน เร้าใจแน่ๆครับเกมนี้ก็ ผมมองกิมมิคอยู่ข้อเดียวเลยข้อเดียวของทีมคือข้อของฝั่งมาดริดนะครับผมเชื่อมั่นในวินิซิจูเนียร์มากเลยว่าเขาจะสร้างปัญหาได้ก็ผมแอบมั่นใจว่าการมาเยือนซานติอาโกเบร์นาเบวของซิตี้ครั้งนี้จะลำบากมากแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีออกไปนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับคร่าวๆกันกับส่องไกลสตอรี่นะครับแล้วก็ส่องไกลเดี๋ยวยังไงกลับมาทีวันพุธนะครับมีอะไรหลายอย่างรออยู่ก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันในคลิปต่อไปโอเควันนี้สวัสดีครับ ใส่เสื้อทีมที่ไม่ได้เล่นใน UEFA Champions League ไม่ได้เล่นในฟุตบอลอะไรเลยครับ <laughs> ลุ้นแชมป์ FA ครับรายการเดียวไอเวน